สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีรถเล็กเคคาร์มานำเสนอกันนะครับนะใครที่กำลังถามหา Daihatsu Mira นะที่เป็นแบบรถเล็กๆครับขี่ง่ายคล่องตัวครับลองดูครับเผื่อจะถูกใจนะ รายละเอียดคันนี้ครับเป็น รถ Daihatsu Mira นะเครื่องเป็นตัว JBJL ครับ 660cc นะครับ เกียร์นี่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเครื่องเสียงนี่มีฟังใช้ได้ครับ แอร์เย็นครับนะ ฟิล์มนี่ติดใหม่นะครับเป็น 60-80 นะครับภาษีปี 65 ครับทะเบียนพร้อมโอนครับคันนี้ ก็ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 99,000 บาทนะครับ 99,000 บาทครับกับเจ้ามิล่าคันนี้นะ ด้านหลังนี่จะเป็นแบบตู้นะครับนะ ทรงนี้ ถือว่าสวยเลยนะครับสภาพก็ค่อนข้างใช้ได้นะไม่เก่าจนเกินไปครับ ก็คงมีการดูแลรักษา มาบ้างแล้วครับพอสมควรนะ ก็ใครชอบแนวนี้ครับก็ลองดูแล้วกันนะครับอยากจะได้เอาไว้ให้ลูกขับขี่ไปโรงเรียนครับรถเล็กๆน่ารักแบบนี้นะหาที่จอดก็ง่ายด้วยครับก็ลองดูแล้วกันนะครับรถคันนี้อยู่อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ ก็สนใจก็ทักไปได้ครับ ถูกใจเบื้องต้นยังไงผมก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับลองขับลองเทสดูก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับเพื่อความสบายใจนะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับ ช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับนะ ลองโทรไปได้เลยครับ ใครจะขอคลิปเพิ่มเติมอะไรยังไงก็ได้นะ รถแนวนี้บางคนถามว่า อะไรหายากไหม ถ้าในกลุ่มเนี่ยถือว่ามี หาไม่ยากนะครับนะมีเยอะพอสมควรเลยครับอะไร เจ้ามิล่าตัวนี้ครับแต่ที่สำคัญนี่ก็น่าจะเป็นทางเรื่องช่างแหละครับ ช่างปกติไม่ใช่ว่าซ่อมไม่ได้นะแต่ว่าบางครั้งนี่ถ้าได้ช่างเฉพาะทางหรือว่ามีช่างใกล้บ้านด้วยนี่ก็จะดีมากนะลองยังไงลองหากลุ่มมิล่าเข้าไปสอบถามพวกพี่ๆในกลุ่มดูก่อนได้นะครับว่า ถ้าเราอยู่โซนเนี้ยเราพอจะมีช่างทำมิล่าเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะ เพราะว่า มันจะได้สบายใจนะคนที่เล่นรถเก่าถ้ามีช่างมีแหล่งอะไหล่นะก็จะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับนะแต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาคือซื้อไปแล้วแล้วก็มาหาข้อมูลทีหลังนะบางครั้งก็จะโดนหลอกอะไรประมาณนี้หลอกขายอะไรมั่งเจอช่างไม่ดีบ้างอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วทุกวงการมันก็มีหมดแหละครับนะถ้าเราไม่ได้ศึกษานะ เรา ประมาณว่า เจอที่ไหนเราก็เอาเลยประมาณนี้ครับนะมันบางครั้งครั้งแรกๆเนี่ยมันก็อาจจะเสียรู้นะครับ เพราะว่าเสียรู้เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าช่างเขา เก่งๆหรือว่าชำนาญทำรถแนวนี้โดยตรงอ่ะมันก็จะเร็วแล้วก็ไม่เสียเวลาค่าใช้จ่ายค่าแรงอะไรมันก็จะถูกไปด้วยครับนะก็อันนี้ก็ลองเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจแล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ